สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่เขามองเห็นในหัวใจคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว L นะคะ N Y J F B แล้วก็ V ค่ะ สิ่งที่เขามองเห็นในหัวใจคุณเนาะใบแรกก็ขึ้นมาน่ารักเลยอะ T Three of Cups นะคะ มันมี มันมี feeling ความเป็นเพื่อนเนาะ ความเป็นเพื่อน ความเป็นคนที่พึ่งได้นะคะ เป็นคนที่คอยระวังหลังให้ได้ คนที่สามารถไว้วางใจได้ว่าจะไม่ทรยศหักหลังกัน ไม่แทงข้างหลังกันเนาะ โอ้ ว้าว Six of Cups นะคะ ตามด้วย Four of Swords มีความละมุนละไมเนาะ มีความน่าเอ็นดูมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีช่องว่างที่พอดีพอดี อู้ ฮ่า อืม มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นเลสไนที่ มันเป็นความกลุ้มกิ่มเนาะ <laughs> เลสไนฟังดูเหมือน เหมือนมีอะไรสักอย่างที่เป็นความลับใช่ไหมคะ ไม่เชิงอย่างนั้นหรอก แต่มันเหมือนแบบมีความร้ายอะ ร้ายเบาๆ <laughs> เมียว <laughs> นางแมว นึกถึงนางแมวนะคะ อืม เรา เราคิดว่า ถ้า ถ้าเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาสบายอกสบายใจมากที่สุดก็คือ การได้มีคุณอยู่อะเหมือน เหมือนมีเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทที่แบบสามารถคุยได้ทุกอย่าง เล่าให้ฟังได้ทุกเรื่อง งอแงกับมันบ้างก็ได้นะคะ ทำตัวงี่เง่าก็ได้เหมือนกันนะคะ คือแบบ คือเป็นตัวเองได้เต็มที่อะ อยากเป็นอะไรก็ได้ แต่ในในบทบาทในความที่เป็นอะ มันมีความห่วงใยอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่ได้เห็น คือคุณ ไม่ใช่สิ เขาไม่ได้เห็นคุณเป็นพรมเช็ดเท้าอะ ที่จะเอาสิ่งสกปรกมาเช็ดเท่าไหร่ก็ได้อะค่ะ แต่คือเหมือนกับว่า วันไหนเหนื่อยอะ อยากอ้อนก็อ้อนได้ อยากงอแงก็ขอนิดนึงก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบวันที่เหนื่อยล้าก็เป็น เป็นแรง support ให้เนาะ วันไหนงี่เง่าก็อาจจะช่วยเขกกะโหลกสักทีอะไรอย่างเงี้ย เขย่าตัวสักหน่อยตื่นตื่นตื่น ตั้งสติได้แล้วนะคะ คอยประคับประคองคอยดูแล เรา เรารู้สึกว่ามันเป็น energy ที่ ที่มีพลังค่อนข้างมากเลยนะ ความเป็นเพื่อนเนี่ย ความเป็นเพื่อนมันทำให้ความกดดันนะคะ หรือว่าทำให้อารมณ์ร้ายๆหลายอย่างอ่ะมันซอฟลงเนาะ ลองนึกเคสแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาเรานัดเพื่อนกับแฟนอะ เพื่อนกับแฟนเนี่ยมาสายเนี่ย เราโมโหใครมากกว่ากัน เราจะโมโหแฟนใช่ปะ <laughs> กับเพื่อนเราจะรู้ว่าอีกแล้ว มึงเนี่ยอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำนองเนี้ยเนาะ คือแบบ ก็โกรธเหมือนกัน แต่ก็คือไม่ได้แบบถือโทษโกรธเคืองขนาดนั้นน่ะ มันมี มันมีฟีลลิ่งของการให้อภัยอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าแบบทำไมต้องมาปล่อยให้ฉันรอ ทำไมถึงไม่รู้จักรักษาเวลา มัน อันนั้นน่ะ ถ้ามันอยู่ในระดับพอดีมันก็ดีนะคะ แต่บางทีบางครั้งอะ เวลาใจมันไปเยอะ เวลาใจมันนำหน้ามากๆอะ แล้วถ้าจังหวะโบ๊ะบะกับอีโก้ หรือว่าความต้องการอะไรบางอย่างที่มันปะทุตรงนั้นน่ะ มัน มันเขาเรียกอะไร มันเหมือนมัน มันพ้นความน่ารักไปนิดนึงอะ มัน มันจะทำให้รู้สึกน่ารำคาญ น่าเบื่อหน่ายได้ แต่ในขณะที่เพื่อนอะ มันงอแงยังไง มันทำตัวแบบไหนอะ เราก็เอ็นดูมันอยู่ดี คือถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่แบบร้ายแรงจริงๆใช่ปะ เราก็ยังเอ็นดูมันอยู่ดีนะคะ <laughs> ขออนุญาตแบบใช้คำอันนี้นิดนึงเนาะ ถ้าทำให้ใครไม่สบายใจขออภัยนะคะ แล้วก็ เพื่อนอะ เรารู้ว่าเพื่อนคือระวังละกันเนาะมันก็อาจจะไม่ใช่แบบเพื่อนทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ คือส่วนใหญ่อะถ้าเป็นเพื่อนแท้ถ้าเป็นเพื่อนรักถ้าเป็นเพื่อนสนิทอะ เราจะรู้ว่ามันมันจะไม่มีทางทำร้ายเราเลยแล้วเราจะรู้ว่ามันจะหวังดีกับเรามากๆนะคะ มันจะแบบเดือดเนื้อร้อนใจแทนอะมันจะเป็นห่วงว่าแบบ เราจะเป็นยังไงอะค่ะ คุณให้ความรู้สึกแบบนั้นกับเขาเหมือนกัน เป็นทั้งที่ที่อยู่ด้วยแล้วแบบ รู้สึกสบายใจนะคะคุณให้ความสบายใจกับเขาอะ ในระดับที่เขาแบบ อืม รู้สึกหายใจคล่องเนาะรู้สึกเหมือนแบบไม่ต้องคอยระมัดระวังตัวจนเกินไปนะคะไม่ต้องรู้สึกแบบ ถูกกดดันมากจนเกินไปนะคะ คุณคุณให้อิสระกับเขาพอสมควรเลยให้อิสระให้เขาเป็นในตัวตนนะคะเหมือนแบบ รักใครสักคนก็รักในแบบที่เขาเป็นจริงๆนะ ไม่ไม่ถึงขั้นว่าแบบโอ๊ยคือแบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยก็ไม่ใช่นะคะอันไหนปรับปรุงได้ก็คุยกันเนาะ อันไหนทำให้ดีขึ้นได้อะค่ะมันก็คุยกันได้แต่เวลาคุยกันอะเวลามันมีฟีลเพื่อนคุยอะน้ำเสียงมันจะอลุ่มอล่วยนะมันจะไม่จิกมันจะไม่กัดนะคะมันจะไม่ มันจะไม่สุดไปข้างใดข้างหนึ่งอะหวานจ๋าๆหรือเจ็บสุดๆอะมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะใจมันจะแบบใจมันจะเบาๆอะใจมันจะไม่หนักมากใจมันจะไม่ ไม่ต้องรู้สึกว่าโอ๊ยเดี๋ยวพอเขารักก็ฟูขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวพอเขาห่างเหินก็แฟบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นใจที่เป็นเหมือนเหมือนกลางๆนิ่งๆอะค่ะไม่ได้สูงจนเกินไม่ได้ต่ำจนเกินไป อยู่ในที่ที่รู้สึก สบายใจรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆนะคะ สองเคสเนี้ยมันมัน create มันสร้างความเชื่อใจกับสร้าง trust ความเชื่อใจ ความสบายใจเนาะ trust ความ ความสบายใจ comfy ไหมน่าจะประมาณนี้เนาะเชื่อใจมัน trust อยู่ด้วยมันให้ feel relax นะคะอยู่ด้วยให้ให้ feel relax ให้ feel ผ่อนคลายรู้สึกแบบคือแบบฉันไปผจญโลกข้างนอกมาก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดและอยากกลับมาบ้านแล้วแบบเฮ้อ ทิ้งตัวค่ะทิ้งตัวกับคุณได้เลยเขารู้ว่าแบบ คุณคุณเข้าใจเขาอะไม่ต้องอธิบายกันมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายอะที่จะต้องทำให้คุณประทับใจ ในขณะเดียวกันก็ ไม่ได้ทำให้ใจวุ่นวาย มันเหมือนกับมันไม่เหนื่อยอะอยู่ด้วยแล้วมันไม่เหนื่อยอะค่ะ ไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่ต้องรู้สึกกดดันอะไรกันมากมาย มันเบาๆสบายๆ อยากให้ทำอะไรก็บอกตรงไหนผิดก็คุยกันนะคะ เดี๋ยวเอามาปรับปรุง เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเอามาทำอะไรให้ดีขึ้น มันมันมีฟีลลิ่งแบบคุยกันง่ายอะ คุยกันง่าย คุยกันเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วคุยทุกๆครั้งที่คุยอะ เรารู้สึกว่าเขาสัมผัสได้ถึงความงดงามที่มันมันเป็นต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณนะ ด้วยความที่คุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีความเมตตาปราณีแบบเยอะอะค่ะ เยอะเลยไม่ใช่เยอะธรรมดา เยอะมากๆ เยอะจัดๆ คือ เป็นคนที่มีความสุขจนล้นน่ะ เป็นคนที่มีความสุขมากเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้นะคะ อันนี้เนี่ยมันยิ่งสนับสนุนความรู้สึกที่ที่ทำให้เขาอยากอยู่ข้างๆแล้วอยากอยู่ด้วย แทบจะตลอดเวลาหรือทำให้เขานึกถึงคุณบ่อยมากๆนะ เพราะมันอยู่ด้วยแล้วแบบสัมผัสได้ค่ะว่าคนนี้ energy ดี มีความสุขเยอะ เราจะรู้นะว่า คนที่ลองนึกภาพก็ได้ค่ะ มันจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งอะที่แบบหลั่นล้าล่าเริงตลอดอะ feeling อะไรแบบเนี้ย เราก็จะอยากมีเพื่อนแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนเฮฮาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชอบอะใครจะชอบคนที่แบบคอยจิกกัดตลอดเวลาคอยแซะ คอยพูดจาถากถางหรือว่าคอยแบบลับหลังปุ๊บเอาละเดี๋ยวมันนินทาเราละหรือว่าแอบแทงข้างหลังเราอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นเหมือนเหมือนคนที่มีพลังงานที่ดีมี energy ที่ดีทำให้คนอยากอยู่ใกล้นะคะ รวมทั้งตัวเขาด้วย เขาสัมผัสได้ถึงแบบความสบายสบสบายอกสบายใจเนาะที่เราพูดไปแล้ว แล้วก็เหมือนแบบพอคุณให้ตรงนี้เขาแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้เขาแบบ เป็นตัวเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องรู้สึกแบบคอยแบกอะไรบางอย่าง ไม่ต้องเป็นมนุษย์ perfect อะไรขนาดนั้นนะคะ คือ คือ คือมันเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ เออดีจังเลยเนาะ คือ อืม รักได้ในในในทุกรูปแบบที่เขาเป็นอะในความหมายก็คือบางทีบางครั้งอะคนเรามันก็จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนั่นแหละ เขาอาจจะดีสัก แปดสิบ แล้วก็จะมีความน่าหมั่นเคี้ยวอะไรอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คุณก็สามารถมองด้วยความเข้าใจอะแล้วก็รุ่มอร่วยใน part ที่แบบวันที่เขางอแงงี่เง่าก็ดี หรือว่าหน้าเขกหัวสักทีอะ <laughs> คุณก็จะแบบเออ เอานะ อย่างน้อยข้อดีมันก็ยังมีมากกว่าข้อเสีย แล้วก็ส่วนที่มันเป็นข้อเสียที่มันขัดอกขัดใจจริงๆอ่ะ ก็ยังคุยกันได้ ไม่ใช่ว่าแบบว่า อ๋อ ฉันเป็นตัวของตัวเองสุดๆเลย ฉันจะไม่ขอเปลี่ยนอะไรเลย อันนั้นก็ไม่ใช่เนาะ เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าข้อเสียของเขาอะรบกวนใจคุณอะ เขาก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเขาแคร์คุณมากๆเนาะ เขารู้ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณให้เขาอะ มันมากมายยิ่งกว่าสิ่งใดอะ ฉะนั้นเขาก็จะตอบแทนกลับมาด้วยการที่พยายามที่จะถนอมน้ำใจคุณเหมือนกันนะคะ มันอาจจะแบบ ไม่ได้ทันทีเนาะ ของบางอย่างมันเป็นนิสัยที่ยาวนานนะคะ เช่น ยกเคส คลาสสิกแล้วการติดเกม คุณอาจจะไม่ใช่มนุษย์สายเกมเลย มันให้เขาเลิกก็คงจะไม่ใช่ แล้วเราก็คิดว่าคุณก็คงจะไม่ขอให้เขาเลิกในสิ่งที่เขารักด้วยเนาะ มันเหมือนมันเป็นการเคารพกันเหมือนกันว่า คุณก็อยากให้เขาเคารพอะไรบางอย่างที่คุณรักอะ แล้วมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เช่นคุณอาจจะชอบดูซีรีส์ แล้วเขาก็จะงงว่าแบบพล็อตเรื่องก็เหมือนเดิมอะ ซีรีส์เกาหลีอะไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย ร้องไห้ เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ happy ตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะแบบโอเค งั้น you ก็ดูไป ส่วน I ก็เล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง มีสิ่งที่ตัวเองรัก แม้ว่าจะไม่ชอบ แต่ก็ไม่ขัดนะคะ ดีไม่ดีอะเรามองว่า ถ้าคุณสบายอกสบายใจดีนะ อืม ต่อให้ไม่ชอบอะค่ะ ก็จะไม่ ไม่แสดงอาการต่อต้านอะ คือ คือบางทีมันอาจจะต้องตกลงกันก่อนเนาะว่าแบบ โอเค อยู่เล่นชั่วโมงนึงนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน หรือว่ากินอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันไม่ได้รบกวน อีกคนนึงแล้วอะ คือถ้าความสุขที่ทำอะค่ะ มัน มันอยู่ในที่ในทางของมันอะ มันมี limit มันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอะ เรา เรารู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ มันเริ่มละเมิดความสุขของคุณอะไรอย่างเงี้ย เราเชื่อว่าถ้าคุณขออะ เขาจะให้นะคะ เขาจะพยายามปรับปรุงให้ทำมันให้ดีขึ้น จากที่เคยเล่นทั้งวันทั้งคืน อาจจะแบบขออาทิตย์ละสองคืนอะไรอย่างนี้ หรือว่าสามารถแบบ คือแบบถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มแบบ เดินมาแล้วเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เอ้ย อาจจะต้องเลิกเล่นเกมเร็วกว่ากำหนดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นการแสดงความเคารพที่ เขามอบให้กับคุณเช่นเดียวกันเนาะ มันเหมือนกับ มันต้องมีโลกของคุณ โลกของเขา แล้วก็โลกของเราอะ เออ ความสุขของ ของเราจะไม่รบกวนอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน เรารู้สึกว่าอันนี้คือ คือสิ่งที่เขาพยายามอยากทำให้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าที่เขาทำให้เนี่ย เพราะว่า เรารู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลอะที่คุณให้ให้กับตัวเขาหรือ treat เขาหรือว่าดูแลเขาอะมันมากมายเกินกว่าที่เขาเคยได้รับจากคนอื่นมากมายแล้วนะอ๋อเมื่อกี้จะพูดอันนี้แล้วเราก็ลืมไป แล้วก็เวลาที่คุณแฮปปี้ดีอะอ๋อมันเมื่อกี้เราเราไปแตะในเรื่องของกติกาก็เลยลืมเรื่องนี้ คือถ้าเขาทำตามกติกาดีนะ เรารู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้มากเลย คุณจะแบบฟินมากอะฟินชนิดที่ว่าสามารถแบบเดินไปนั่งดูงงๆอยู่ข้างๆ ไม่เข้าใจว่าหน้าจอคืออะไรแป๊บหนึ่งได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ถึงกับอุ๊ย <laughs> ติดคอ คือไม่ถึงขั้นกับว่าแบบเมื่อไหร่ที่กด PlayStation ปุ๊บ หรือว่า Xbox ปุ๊บ เดินหนีเลยไม่อยากเห็นไม่ไม่ถึงกับขนาดนั้นเนาะอาจจะเข้าในมุมของเขาก็เช่นเดียวกันนะ คืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยกับไอซีรีส์เกาหลีเนี่ย แต่เขาอาจจะนั่งอยู่ข้างๆได้อะไรอย่างเงี้ย นั่งดูคุณเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ได้โดยที่แบบก็ไม่ได้ชอบแนวนี้นะคะ แต่คือแบบเห็นมันเป็นความสุขอะอยากเอาตัวเองไปอยู่ในมุมที่เป็นความสุขของอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะ มันเป็นลักษณะของใจแลกใจอะค่ะ คุณทำความดีจนเอาชนะใจเขาได้ทั้งหมดอะเขาก็อยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณเหมือนกัน เห็นไหม energy มันเหมือนเพื่อนสนิทเนาะ มันเหมือนแบบพยายามจะทำยังไงให้เข้ากันได้อะให้มันมีโมเมนต์ด้วยกัน ให้ได้ใช้เวลาด้วยกัน ให้ได้มีส่วนร่วมในระหว่างชีวิตของกันและกันนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเคารพความเป็นคุณนะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็รู้ได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าเขาทำผิดกติกาหรือว่าทำอะไรที่ไม่น่ารักอะบทลงโทษของคุณไม่ใช่การตะโกนใส่หรือด่าหรือว่าเอ่อทำอะไรที่เป็น energy toxic เลยนะ ความความจี๊ดของคุณคือเมื่อไหร่ที่ผิดกติกาปุ๊บอะความเงียบจะบังเกิด ความอึนความเขาเรียกอะไรนะ บรรยากาศอึมครึมอะมันจะอบอวลซึ่งมันทำให้เขาอึดอัด และทำทำให้เขารู้ด้วยว่าเฮ้ยสงสัยเขาเริ่มล้ำเส้นคุณละเขาต้องเขาต้องกลับมาอยู่ในที่ในทางของเขาเหมือนเดิมก่อนที่ก่อนที่ความไม่สบายใจของคุณอะมันจะก่อตัวไปมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวมันจะง้อลำบาก <laughs> เห็นไหมอันเนี้ยมันจะวกกลับมาตอนที่เราพูดแตะไปตอนแรกๆว่าคุณจะมีความร้ายนิดนิดนึงนะ แต่ความร้ายของคุณอะมองเป็นความน่ารักก็ได้นะ เช่นถ้างอนอะจะไม่ได้แบบว่าไปประชดแดกดันหรือว่าอาละวาดโยนข้าวโยนของอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ คุณอาจจะแค่เงียบไป เดินผ่านเงียบๆส่งสายตาเยือกเย็นสบตาหนึ่งทีนะคะ หรือว่าคำพูดจะเริ่มสั้นลง น้ำหนักโทนเสียงจะเปลี่ยนไป คือแค่นี้เขาก็ขนลุกขนพองแล้วนะ แค่นี้เขาก็แบบเฮ้ยมัน มันไม่ได้ละ มันมันต้องเคลียร์นะคะ ต้องจัดการแสดงว่าสิ่งที่เขาทำมันเริ่มไปรบกวนความสุขของคุณละ ซึ่งเขาไม่เคยอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะ อย่างที่บอกไปว่าเขาแคร์คุณมากๆ คุณก็แคร์เขามากๆนะคะ สองคนต่างดูแลกันแบบดีอ่ะ ดีเลย แต่เรารู้สึกว่าวิธีการที่คุณจัดการกับเขาอ่ะ มันมันใช่เลยอ่ะ มันมันได้เลยอ่ะ คือเวลาร้ายก็ร้ายแบบน่ารักนะคะ เวลาคือจังหวะจะโคนที่คุณจะทำอะไรสักอย่างกับเขาอ่ะ เห็นไหมด้วยความที่พลังงานมวลความเป็นเพื่อนอ่ะ มันแน่นอ่ะ คุณปฏิบัติกับเขาแบบกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนอ่ะ มันเลย มันเขาเรียกอะไร ความน่ารักมันเลยบังเกิดขึ้นมานะคะ มันเป็นเหมือนแบบจุด จุดอะไรอ่ะ จุดสมดุลที่ที่ที่งดงามอะค่ะ ระหว่างแบบ อืม ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งแฟน ได้ทั้งพี่น้อง หรือคนในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นฟีลที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปอะ ไม่ ไม่ตึง ไม่ ไม่ทำให้อีกคนรู้สึกแบบ เอ๊ะ ตกลงเรามีแฟนหรือเราเป็นทาสใครสักคนหรือว่า เอ๊ะ ทำไมมีแฟนแล้วชีวิตมันหนักขนาดนั้นนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกตรงกันข้ามเลยนะ แบบ เออ มีแฟนมันดีอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ เออ ทำไมเราเพิ่งเจอกันเนาะ เป็นคนน่ารักขนาดเนี้ย ทำไมถึงเพิ่งเจอกัน ทำไมถึงเพิ่งค้นพบเพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะคะ รู้สึกแบบนั้นเนาะ เหมือนได้เพื่อนถูกใจใช่ไหม เหมือนได้เพื่อนที่ถูกใจ เหมือนได้คนที่แบบ อืม นี่เลย สิ่งที่ตามหามานานนะคะ ความรู้สึกสบายใจ ความรู้สึกสงบสุขเนาะ เป็นทั้ง peace เป็นทั้ง trust เป็นทั้ง comfy เนาะ แล้วก็มีจริตอะไรบางอย่างที่คอยจิกเขากลับมาเวลาเขาเริ่ม เอ่อ <laughs> ตะละตะแต่ <laughs> คืออะไรอ่ะจะใช้คำว่าอะไร คือไม่ใช่เขาออกนอกลู่นอกทางนะ แต่คือมีมันมีบ้างอ่ะที่แบบว่า เอ่อ ก็ไม่ได้หลงลืมตัวจะใช้คำว่าอะไรดีคือ เล่นมากจนเกินไปแล้วกัน เออ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีมุมที่เขาแบบ พอมันเป็นเพื่อนกันมากเกินอ่ะ พอมันลืมพอความเกรงใจมันน้อยไปนิดนึงอ่ะ มันก็จะแบบเผลอๆฉลับฉลับอะไรออกไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวก็เลี้ยวกลับมาหาคุณอยู่ดีไปไหนไม่รอด <laughs> ไปไหนไม่รอด อยากได้คนนี้นะคะ มีความสุขที่จะอยู่กับคนนี้ ไปหาที่ไหนก็ไม่เจอแบบนี้ด้วยนะ อ่านเองก็ฟินเอง ขอบคุณที่แบ่งปันพลังงานดีๆนะคะ ก็นี่ก็เป็นคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย